ในอดีต ณ เมืองพาราณสี ชาวเมืองอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข พ่อค้าวานิชทั้งหลายต่างทำมาค้าขายกันโดยเสรี มีพ่อค้ากลุ่มหนึ่งได้เข้าร่วมหุ้นกัน จัดกองเกวียนบรรทุกสินค้า 500 เล่ม เพื่อเดินทางไปค้าขายยังต่างเมือง โดยแต่งตั้งพ่อค้าผู้มีปัญญาคนหนึ่งให้ทำหน้าที่เป็นหัวหน้ากองเกวียนขบวนนั้น ในระหว่างการเดินทางนั้น ขบวนเกวียนต้องเคลื่อนผ่านป่าอันทุรกันดาร คือไม่มีทั้งน้ำและอาหารให้ดื่มกิน เมื่อเหล่าพ่อค้านำขบวนเกวียนเดินทางเข้ามาในป่า ก็ไม่สามารถกำหนดทิศทางในการเดินทางได้ ทำให้ขบวนเกวียนหลงทางอยู่ในป่า จนอาหารและน้ำที่ตระเตรียมมาถูกใช้จนหมดสิ้น ขบวนเกวียนของเหล่าพ่อค้าเคลื่อนวกวนอยู่ในป่าจนหาทางออกไม่ได้ จนมาถึงต้นไทรใหญ่ต้นหนึ่ง ต้นไทรต้นนี้มีลำต้นใหญ่โต มีกิ่งก้านสาขาแผ่ปกคลุม ทำให้เกิดร่มเงา ร่มเย็น น่ารื่นรมย์ พ่อค้าทั้งหลายจึงชวนกันมานั่งพักผ่อนใต้ต้นไทรใหญ่นั้น
พวกเราพักกันก่อนเถอะ แล้วค่อยคิดหาทางออกจากป่านี้กัน
เออ ดีเหมือนกัน ข้าก็เหนื่อยล้าเหลือเกิน นี่มันป่าอะไรกัน จะหาผลไม้สักลูกกินยังไม่มีเลย
อย่าว่าแต่ผลไม้เลย น้ำสักหยดยังไม่เห็นมีเลย
เอ๊ะ เฮ้พวกเราดูนี่สิ ลำต้นนี้ทำไมมันดูชุ่มชื่นชุ่มช่ำเหมือนกับมีน้ำไหลอยู่ข้างในเลย
เออ จริงด้วยแฮะ แปลกดีจริงๆเลย
เมื่อพวกพ่อค้าสัมผัสลำต้นของต้นไทรแล้วจึงตกลงใจที่จะตัดกิ่งของต้นไทรนั้น
เอางี้ ลองตัดกิ่งดูทีสิ ว่ามันจะมีน้ำไหลอยู่ข้างในจริงหรือเปล่า
เออเอาเลยเอาเลยข้าก็อยากจะรู้เหมือนกัน เฮ้ยระวังนะ เดี๋ยวจะหล่นมาสก่อน
ไม่ต้องห่วงนะมือฉันนี้แล้ว
เฮ้พวกเราดูสิ มีน้ำไหลอยู่ข้างในจริงๆด้วย
ชโย รอดตายแล้วพวกเรา
เฮ้พวกเรามากินน้ำตรงนี้กัน น้ำใสเย็นชื่นใจจริงๆ เฮ้ ทางนู้นมีน้ำไหลออกจากกิ่งไม้ด้วย
วิเศษจริงๆ ข้าหิวน้ำจะแย่อยู่แล้ว
น้ำใสสะอาดไหลพรั่งพรูออกมาจากกิ่งของต้นไทรใหญ่ทันทีที่ถูกตัดขาดพ่อค้าเหล่านั้นพากันอาบและดื่มกินในสายน้ำนั้นจนสบายใจ
กิ่งทางทิศตะวันออกให้น้ำออกมา ลองดูซิว่ากิ่งทางทิศใต้จะมีอะไรบ้าง
เออ ดีเหมือนกัน ข้าก็เหนื่อยล้าเหลือเกิน นี่มันป่าอะไรกัน จะหาผลไม้สักลูกกินยังไม่มีเลย
ขวานฟันลงบนกิ่ง 4-5 ครั้ง จนขาด มีข้าวสุกใส่จาน แกงอ่อม แกงถั่วใส่ชาม ขนมใส่จาน พรั่งพรูออกมา ทันทีที่กิ่งนั้นถูกตัดขาด ข้าวสาลีสุกและอาหารหลายชนิดก็ไหลทะลักออกมาเป็นจำนวนมากมาย
ไม่อยากเชื่อเลยดูสิ มีข้าวและอาหารเต็มไปหมดแล้ว
หอมน่ากินจริงๆ ข้าขอกินก่อนละ
เป็นยังไงบ้าง
โอ้โห รสชาติยอดเยี่ยม ไม่เคยกินอร่อยแบบนี้มาก่อนเลย
เฮ้ย ค่อยๆกินดิเอง เดี๋ยวก็ได้ติดคอตายหรอก
ก็มันอร่อยจริงๆนะเนี่ย เอ้ไอ้นี่ก็อร่อย ลองดูสิโอ้
โอ้ยกินจนพุงกางเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยกินไม่บรรยะบรรยังเลยนะ
อิ่มแล้ว ต้องลองไปตัดกิ่งไม้ทางทิศตะวันตกดูสิว่า จะมีอะไรอีก
เออ เอาสิ ข้าก็อยากรู้เหมือนกัน
ถ้างั้นก็ไปกันเลยฮ่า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 
ทันทีที่กิ่งถูกตัดขาด เหล่านารีแต่งกายด้วยชุดอันสวยงามก็พากันออกมา แล้วแยกย้ายการปรนนิบัติพวกพ่อค้านางละคน ส่วนอีก 25 คนต่างแวดล้อมหัวหน้าพ่อค้าโดยรอบในร่มแห่งต้นไม้นั้นจนสำราญตามกัน
พวกเรายังเหลือกิ่งไม้ทางทิศเหนืออยู่อีกด้านหนึ่งลองตัดดูสิว่าจะมีอะไรออกมาอีก
เฮ้ยเฮ้ยไปเลยไปเลยอยากรู้จริงๆ
ทันทีที่ตัดกิ่งไม้ทางด้านทิศเหนือ รัตนชาติต่างๆ เช่นมุกดา ไพฑูรย์ เงินทาง รวมทั้งเครื่องประดับ เครื่องปูลาดมีขนฟู ผ้ากาสิกพัด ผ้าลำผล ชื่อ อุติยานะ ก็พรั่งพรูออกมามากมาย เหล่าพ่อค้าพากันขนสิ่งของ แก้วแหวนเงินทองต่างๆ บรรทุกไว้ในเกวียนจนพอใจ ในขณะนั้นความลุ่มหลงได้เข้าห่อหุ้มจิตใจของพวกพ่อค้าไว้จนมืดดำ จึงชวนกันว่า
เฮ้ยพวกเรา ลองตัดที่โคนต้นเลยดีกว่าต้องมีอะไรที่พิเศษกว่านี้แน่นอน
เออเอาเลยเพื่อน ขนาดตัดกิ่งยังมีของมากมายขนาดนี้ แต่ถ้าเป็นโคนต้นจะมีของมากมายมหาศาลแน่นอนเลย ฮ่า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 
เพื่อนเอ๋ย พวกท่านคิดจะโค่นต้นไทรทำไมกัน ลองคิดดูก่อนสิ กิ่งทางทิศตะวันออกหลั่งน้ำมาให้ กิ่งทางทิศใต้ให้อาหารและข้าว กิ่งทางทิศตะวันตกให้นารี กิ่งทางทิศเหนือ ให้สิ่งที่น่าปรารถนาทุกอย่าง พวกท่านยังคิดจะทำร้ายต้นไทรทำไมกันเล่า ลองคิดดูให้ดีเถิด บุคคลพึงนั่งหรือนอน ในร่มของต้นไม้ใด เขาไม่พึงหักรานก้านกิ่งของต้นไม้นั้น เพราะผู้ประทุษร้ายมิตรเป็นคนชั่ว
เหล่าพ่อค้าผู้ร่วมทาง บัดนี้ได้ถูกความหลงละโมบห่อหุ้มจิตใจจนมืดมิดกลับไม่เชื่อถ้อยคำตักเตือนของนายกองเกวียน พากันลับขวานหลายเล่ม แล้วเดินถือขวานเข้ามาเพื่อล้มต้นไทรที่โคนต้นนั้น ในครั้งนั้นพญานาคผู้เป็นใหญ่ในนาคพิภพใต้ต้นไทรใหญ่นั้น มองเห็นการกระทำของพวกพ่อค้าโดยตลอด พากันเข้ามาใกล้ต้นไทรเพื่อที่จะโค่นคิดว่า
เราบันดาลให้น้ำดื่มแก่ผู้กระหาย จากนั้นให้อาหารอันเป็นทิพย์ มิหนำซ้ำ ยังให้ที่นอนและนางบำเรอแก่พวกเขา ทั้งยังให้สิ่งของมีค่าเต็ม500เล่มเกวียน แต่บัดนี้พวกพ่อค้าผู้ไม่รู้จักบุญคุณ กำลังจะมาตัดต้นไทรเสียทั้งโคนเลย ช่างละโมบโลภมากเหลือเกิน ควรที่เราจะฆ่าเสียให้หมด เว้นไว้แต่นายกองเกวียนผู้เป็นหัวหน้า
พญานาคจึงสั่งให้บริวารเตรียมทหารหุ้มเกราะทหารแม่นธนูและทหารโล่มารวมพลแล้วสั่งการไปว่า
พวกเจ้าทั้งหลาย อย่าปล่อยให้ใครรอดชีวิตไปแม้แต่คนเดียว ยกเว้นแต่นายกองเกวียน นอกนั้นพวกเจ้าจงกำจัดทุกคนที่เหลือให้หมดสิ้น
จากนั้นทหารนาคหุ้มเกราะ 25 ตน ทหารแม่นธนู 300 ตน และทหารโล่อีก 6,000 ตน พากันเคลื่อนพลออกจากต้นไทรอย่างรวดเร็ว เหล่าพ่อค้าผู้ละโมบต่างถูกเข่นฆ่าจนหมดสิ้น เหลือแต่นายกองเกวียนผู้ไม่โลภเพียงผู้เดียว หลังจากพวกนาคทำการสังหารพวกพ่อค้าผู้ละโมบหมดสิ้นแล้ว จึงพากันเข้ามาหานายกองเกวียน
ท่านอย่าได้กลัวพวกเราเลย เราไม่ทำร้ายท่านหรอก เพราะท่านเป็นคนดี เชิญขึ้นเกวียนเถิด พวกเราจะนำท่านออกจากป่านี้ พร้อมทรัพย์สมบัติทั้ง500เล่มเกวียนนี้
จากนั้นเหล่านาคได้ขนสิ่งของมีค่า มีเครื่องปูลาดอย่างดีเป็นต้น บรรทุกสู่เกวียน500เล่ม ขับเกวียนเหล่านั้นด้วยตนเอง พานายกองเกวียนออกจากป่าใหญ่ ไปสู่นครพาราณสี เก็บทรัพย์สมบัติทั้งปวง ไว้ในเกวียนของพ่อค้า แล้วชวนกันอำลาพ่อค้ากลับสู่นาคพิภพของตนดังเดิม ด้วยความเป็นผู้รู้จักประมาณ ไม่หลงต่ออำนาจตัณหา จึงทำให้นายกองเกวียนสามารถรักษาชีวิตของตนไว้ได้ ทั้งยังได้ทรัพย์สมบัติมากมาย จนกลายเป็นเศรษฐีในเวลาต่อมา